แม่มีของอยากจะลอง
เอาอีกแล้วค่ะทุกคนเห็นโซนขนมแปลกๆไม่ได้ นัททิวจะชอบไปหยิบไปดูตลอดเลย แล้วทุกคนคิดว่ารอบนี้นัททิวจะเอาอะไรคะ พี่หนูนาเหลือบไปเห็นอันนี้ค่ะ น่ารักมากเลยอะอยากได้ อ้าวทุกคนนัททิวได้อะไรมาคะเนี่ย แล้วนางก็อธิบายให้เราฟังนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหน สักพักอยากได้ลูกอมเปรี้ยวๆค่ะ ก็เลยให้พี่พนักงานหาให้ แต่ปรากฏว่าไม่มีค่ะทุกคน แล้วทุกคนดูนี่นัททิวถืออะไรในมืออะคะ แวะไปเอามาตอนไหนอีกนะเนี่ย ระหว่างนั้นเราก็เจอน้องๆ FC ที่เชียงคำด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ มาถึงเวลาแกะขนมแปลกของนัททิวแล้ว เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหน นัททิวก็จัดการแกะออกมาเลยค่ะ ว้าวว้าวมีไฟด้วยอ่ะทุกคน และแล้วมันก็คือ ฮะ มันคือลูกอมเองเนี่ยนะ โอ้ยเราก็คิดว่าขนมอะไร นัททิวก็แกะเปียกออกเลยค่ะ จากนั้นนางก็เอาไปใส่ไว้ที่เดิมค่ะ อ้าวอ้าวแกะออกมาแล้วเหมือนจะใส่ไม่ได้เหมือนเดิม โอเคโล่งอกใส่ได้สักทีค่ะ มันเป็นลูกอมปืนค่ะทุกคน เอาเปิดจนทิ่มหน้าตัวเอง นัททิวบอกว่าทั้งสนุกทั้งอร่อยเลยค่ะ พออมเสร็จก็เก็บ พอจะกินก็เปิด โอ้โห อย่างเท่ไหนใครเคยกินแบบนี้บ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ มาถึงเชียงคำได้ลูกอมแท่งเดียว